ค่ะต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ MinervaTarot ค่ะ แรนดอมวันนี้ หัวข้อ สิ่งที่อยู่ในใจของเขา เนื้อหาแรนดอมนะคะ คนที่อยู่ในใจคุณ และสิ่งที่อยู่ในใจเขา มันมีความสับสนความย้อนแย้งและความรู้สึกขัดแย้งกันอยู่อย่างหนักมากนะคะ บางครั้งเขานิ่งมากๆเลย อยากสื่อสารนะคะ แต่ว่าทำตัวเป็นนิ่งอะไรกันนะ <laughs> เป็นพลังงานที่ขัดแย้งกันอยู่นะคะ ใจอยากพูดอยากคุยนะ แต่พอถึงเวลาจริงๆ ลิ้นจุกคอนะคะ พูดไม่ออกเลยทีเดียวเชียว เป็นพลังงานที่เหมือนมันมีความหวังดี ความปรารถนา ความต้องการ และความสุขที่แบบเอ่อล้นมากๆ เวลาที่ได้อยู่หรือว่าได้เห็นเรื่องราวของคุณนะคะ เพียงแต่ เขาไม่รู้จริงๆว่าเขาจะต้องทำยังไงหรือว่าสื่อสารอะไร มันเหมือนเขาชะงัก หยุดนิ่ง สตัน และไม่รู้จริงๆว่าจะต้องรับมือกับความรู้สึกที่มีกับคุณยังไงดี บางคนจะเป็นลักษณะที่ดูคลุมเครือคลุมเครือนะคะ เหมือนเขาแล้วก็ปิดแล้วก็เปิด ไม่ค่อยชัวร์สักเท่าไหร่ว่าตกลงรักกันไหม หรือว่าให้ความรู้สึกแบบไหนกับเรากันแน่ อยากเป็นแค่พี่น้องหรืออยากจะเป็นคนของใจ เป็นอะไรที่ดูคลุมเครือคลุมเครือนะคะ การกระทำของเขาเนี่ย ดังนั้นสิ่งที่อยู่ในใจเขาเนี่ย เรามาแชร์ให้ฟังกันดีกว่าเนาะ คือเขาอะมีความรู้สึกว่าคนคนนี้คุณนั่นเองนะคะ เป็นคนที่เขารู้สึกหนักแน่น และมันมีความรู้สึก อยู่ข้างในเยอะมาก แต่ในการกระทำหรือความสัมพันธ์ที่มีต่อกันเนี่ย มันแทบจะไม่มีการปฏิสัมพันธ์หรือไม่มีจุดเชื่อมโยง พอยต์อะไรที่จะทำให้เขาแบบได้แสดงออกในรูปแบบนั้น บางครั้งมันเหมือนเขามี ความเจ้าเล่ห์บางอย่างนะคะ ที่ไม่ได้ใช้ตัวจริงเข้ามาคุยกับคุณ หรือมีอะไรบางอย่างที่มันยัง คลุมเครือปิดบังซ่อนเร้นที่ยังไม่ได้สื่อสารให้กระจ่างชัด เขาจึงไม่กล้าที่จะแสดงความสัมพันธ์หรือความรู้สึกอะไรที่เขาอยากเป็นให้มันชัดเจน เหมือนเขาอะมีไอเดียอะไรบางอย่างอยู่ข้างในใจนะคะ แต่มันยังไม่ถึงเวลาที่ต้องพูด บางคนจะติดปัญหาเรื่องการเงิน มีหนี้สินหรือว่ามีจุดที่เหมือนยังไม่สามารถจะเติบโตหรือว่ามีความมั่นคงในชีวิต หรือบางครั้งเหมือนมันเป็นเรื่องของทุนทรัพย์ที่ไม่เท่ากันนะ อาจจะเป็นลูกน้องกับเจ้านาย หรือเป็นพลังงานที่เหมือนเขารู้สึกด้อยค่ากว่าคุณ หรือมันมีบางอย่างที่เขารออยู่อะค่ะ รอให้ความสัมพันธ์มันเติบโตมากกว่านี้ รอให้คุณรู้สึกกับเขามากกว่านี้ รอให้ครอบครัวของเขาเคลียร์บางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับหนี้สินการเงิน แล้วก็ปัญหาในชีวิตให้ได้ก่อน บางครั้งเขาอาจจะไปสื่อสารกับใครสักคน แต่เหมือนโดน ปฏิเสธมาว่าเขาไม่น่าจะเหมาะกับคุณสักเท่าไหร่นะหรือยังไม่ถึงเวลาที่คุณจะ เอ่ออยู่กับเขาได้หรืออะไรพวกนี้ที่มันดูแล้วบั่นทอนน้ำใจนะคะบั่นทอนความเชื่อมั่นบั่นทอนโอกาสที่เขา คิดว่ามันลิบหลีอยู่แล้วอ่ะให้มันมอดดับลงมากกว่าเดิม ดังนั้นเขาจึงเลือกที่จะรอนะคะรอดีกว่า รอให้การเงินหนี้สินหรือว่าอะไรบางอย่างที่มันยังแก้ปัญหาตรงนี้ไม่จบเนี่ยมันผ่านไปก่อนรอให้มันมีโอกาสในการสื่อสารกันหรือว่าการอยู่ใกล้ๆกันหรือเคมีที่มันเข้ากันได้มากกว่านี้สักหน่อยก่อนแต่ว่าข้างในความรู้สึกเขามีความมั่นคงอยู่ในนั้นนะคะเขารู้สึกได้ว่า คุณเป็นเหมือนแสงสว่างบางอย่างที่เขาตามหาในความมืดมิดในชีวิตของเขา และบางคนเป็นปัญหาเรื่องของครอบครัวค่ะ บางทีเขาอาจจะเป็นคนที่เหมือนมีครอบครัวอยู่แล้วและยังไม่ได้ตกลงปลงใจแก้ไขปัญหาให้มันชัดเจนว่าอยู่ในสถานะความสัมพันธ์แบบไหนกันแน่ ยังไม่ได้โสดสนิทอย่างที่คิดหรืออาจจะยังมีลูกที่ต้องดูแลและความคาราคาซังของครอบครัวเขาที่ยังไม่เป็นรูปธรรมชัดเจนนะคะรวมทั้งหนี้สินการเงินความเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างกับความสัมพันธ์ของเขาอะไรพวกนี้ด้วย และเสน่ห์ของเขาตอนนี้มันอาจจะไม่ได้มีเยอะพอที่จะสะดุดตาคุณให้คุณรู้สึกเอะใจว่าคนคนนี้น่าสนใจก็ได้นะเขาอาจจะรู้สึก ไม่ค่อยเห็นคุณค่าในตัวเองสักเท่าไหร่อะค่ะแต่เขาก็เชื่อนะว่ามันมีบางอย่างนะคะในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา ที่มันมีโอกาสจะได้เริ่มต้นกันใหม่ในอนาคตนะคะแต่เขาอาจจะต้องไปเคลียร์เรื่องครอบครัวไม่ว่าจะเป็นครอบครัวที่เป็นสามีภรรยาเก่าที่มีลูกด้วยกันหรือบางครั้งอาจจะหมายถึงการตกลงหย่าร้างให้เป็นเรื่องเป็นราวอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายที่ยังม่ายไม่สนิทนะคะ <laughs> ยังมีความแบบ เอ่อต้องไปเคลียร์ปัญหาบางอย่าง ในชีวิตครอบครัวเก่าของเขาอยู่หรือบางครั้งอาจจะหมายถึงครอบครัวเขา ไม่โอเคกับความสัมพันธ์กับคุณ อาจจะมีเรื่องของความต่างกันในฐานะการเงินการงานนะคะเป็นเจ้านายเป็นลูกน้องการเงินเอ่อไม่เท่ากันในฐานะครอบครัวหรืออะไรพวกนี้ความไม่เห็นชอบความไม่เห็นด้วย และเขาเหมือนทำบางสิ่งบางอย่างที่ ไม่ได้สื่อสารในความเป็นตัวเองอะค่ะ จริงๆเขาอยากคุยกับคุณแต่เขาไม่อยากเอาตัวจริงมาคุยหรือเปล่านะเป็นพลังงานที่เหมือนมันคลุมเครือคลุมเครือ แล้วมันก็มีบางอย่างที่เขาต้องทำให้กระจ่างชัดก่อน ไม่งั้นทุกอย่างมันคือ ไม่สามารถทำตามหัวใจตัวเองได้ ไม่ว่าจะเป็นพันธสัญญาความผูกบ่วงในความสัมพันธ์เก่าปัญหาครอบครัวเขาหนี้สินการเงินการงาน ความ ไม่ดูดีพอไม่คู่ควรดูแล้ว ไม่น่าจะมีคนบอกว่าเหมาะสมกันอะไรพวกนี้ค่ะเหมือนรอทำตัวเองให้ดีกว่านี้รอเป็นคนที่ดีขึ้นกว่านี้รอเป็นคนที่คู่ควรกว่านี้รอเป็นคนที่ดูแล้ว น่าจะเข้าหาคุณได้โดยที่ไม่รู้สึกกระดากอายอะค่ะ เหมือนเขาค่อนข้างจะ มีความคิดที่เต็มไปด้วยปัญหา แล้วก็รู้สึกว่ามัน ไม่มีอะไรที่จะเป็นทางออกระหว่างความสัมพันธ์ได้ในตอนนี้เลย มันก็เลยเต็มไปด้วยคำว่ารอคอยกับ อยากทำแต่ไม่ได้ทำ ใจคิดอย่างหนึ่งแต่การกระทำเป็นอีกอย่างหนึ่ง พลังงานก็ตีกันไปตีกันมานะคะ ดังนั้นในใจของเขาตอนนี้ยังมีคุณอยู่ แต่ความสับสนและความรู้สึกว่ามันยังไม่ถึงเวลา <laughs> มันยังไม่ใช่เวลาของเรานะ มันยังเป็นเวลาของการจัดการหนี้สิน จัดการปัญหาครอบครัวเก่า จัดการครอบครัวของเขาที่ยังแอนตี้อยู่ หรือว่าภาพลักษณ์ของเขาที่ดูแล้ว มันไม่ค่อยดึงดูดสักเท่าไหร่ มันยังเป็นสิ่งที่เขาเหมือนให้ความสำคัญมากกว่า ความกล้าที่จะเข้ามาสื่อสารกับคุณ หรือเข้ามาจีบ หรือเข้ามาพยายามทำให้คุณเห็นเขามีตัวตนขึ้นมานะคะ และบางคนจะอยู่ในจุดที่เหมือนมันมีอะไรบางอย่างที่เขาอ่ะยังทำให้มันกระจ่างชัดไม่ได้ในเวลานี้ ยังให้คำสัญญาไม่ได้ว่า จะมีคุณแค่คนเดียว หรือว่าจะมั่นคงไปถึงระยะยาว หรือเคมีในการที่จะไปต่อด้วยกันนะคะ มันยังไม่มากพอเท่ากับปัญหาที่เขาเจอในชีวิต ดังนั้นขอเวลาพักเบรกความสัมพันธ์ไปแก้ปัญหาก่อนนะ แล้วเดี๋ยวค่อยเจอกันนะคะ ให้เวลาในการรอคอยสักนิดนึง ในใจของเขาคิดแบบนี้นะ อันนี้แม่หมอไม่ได้ชงนะ แต่มันเป็นพลังงานของการรอคอยและกันจัดการเรื่องการเงินกับครอบครัวให้จบ ความสับสนของเขาจะไม่มีวันจบ และเขาจะไม่สามารถอยู่กับคุณได้อย่างสบายใจ ตราบใดที่เขายังไม่ทำทุกอย่าง ให้มันกระจ่างชัด ให้มันเป็นรูปธรรมจับต้องได้ว่าตกลงเราจะได้เป็นอะไรกันในอนาคต ดังนั้นอาจจะต้องร้องเพลงรอเลยนะคะ คนที่เข้ามาฟังแรนดอมในวันนี้ เพราะว่าเขาจะเลือกช้าๆได้พร้าเล่มงาม เพื่อที่ทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันกระจ่างชัดให้ได้มากที่สุด เพราะว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันยังมีความคลุมเครือความสับสนและมีปัญหาเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ มีสิ่งที่เขาอยากได้แต่มันดูเหมือนยังเป็นไปไม่ได้ในตอนนี้ แล้วเขารู้สึกเหมือนคุณเป็นครอบครัวในอนาคตสำหรับเขา คุณเป็นแสงสว่างที่นำทางเขาในวันที่มืดมิด แต่เขากลับมีความรู้สึกว่าเขาไม่สามารถให้อะไรตอบแทนในจุดที่คุณให้เขามาได้ ณ วันนี้เขาเลยอยากที่จะประสบความสำเร็จเป็น The Magician ที่ให้ได้ทุกอย่าง หรือเป็นคนที่ดีพอสำหรับ ตัวของคุณเอง หรือว่าสิ่งที่จะทำให้คนอื่นมองเข้ามาแล้วบอกว่าเขาคู่ควรกับคุณ รู้สึกเป็นคน ที่รอได้อะ รอ perfect ก่อน <laughs> แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง ในเรื่องของความสัมพันธ์นะ เพราะว่าหลายๆอย่างเขาจะรู้สึกสับสนและกังวลใจจนเหมือนกับ จะ เดินหน้าจีบก็ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรไปจีบ จะเดินหน้าไปคุย เดี๋ยวแป๊บนึงก็ต้องกลับไปแก้ปัญหาเรื่องการเงิน จะบอกว่าจะเป็นอะไรกันในอนาคตก็ยังมีชนักติดหลังในเรื่องของปัญหาครอบครัวเก่าอยู่ หรือแม้กระทั่งครอบครัวที่เป็นพ่อแม่ที่ดูแลเขามาค่ะ แต่ไม่ได้เห็นด้วยกับความสัมพันธ์ตอนนี้ หรือยังอยู่ในจุดที่รู้สึกว่า เอ้ย มันไม่น่าจะไปจีบเขาติดนะเธอ <laughs> อะไรอย่างนี้ มันก็เลยเป็นจุดที่เขาแบบ รอได้แล้วกันนะ นะช่วงนี้ขอรอไปก่อน เพราะมองไปแล้วก็เห็นความหายนะที่ไม่สามารถจะ balance ความสมดุลในชีวิตรอบตัวได้ตอนนี้จริงๆนะคะ ดังนั้นหลายๆอย่างเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาอยากเงียบนะ แต่เหมือนเขาอะ พิจารณาดูจากองค์ประกอบรอบตัวและคำพูดของคนรอบข้างแล้วว่า มันยังไม่ไหวนะ ณ ณ ตอนนี้ในความสัมพันธ์นะคะ มันยังไม่ไหวนะ แต่มันมีสิ่งที่เป็นไปได้ในอนาคตนะ แล้วมันเป็นสิ่งที่เขาอะจะต้องพยายามเพื่อที่จะทำมันจริงๆ ให้มันกระจ่างชัดในทุกๆอย่าง ให้คุณเห็นว่าเขามีความแน่วแน่ในความสัมพันธ์มากกว่าที่คุณเห็นการกระทำเขาณตอนนี้นะคะ ดังนั้นจุดที่เหมือน มันยังให้ไม่ได้อะ เพราะว่าตัวเขาก็ยังไม่ได้มีอะไรให้อะ แม้จะให้ตัวเองเขาก็ยังไม่มี และมันไม่ใช่ว่าเขาแบบ สิ้นลายไม้ตอกหมดเลยนะ เพราะด้วยความเป็นไพ่พลังงานของหนึ่งเหรียญกับราชาเหรียญเนี่ย แล้วก็ The Magician อีก คนคนนี้เป็นคนเก่งค่ะ เป็นคนมีความสามารถเยอะ เป็นคนที่ใครๆก็อยากได้ เป็นคุณพ่อคุณแม่ของลูก เป็นคนที่เรียกว่าเก่งมากๆจริงๆอะ แต่บางครั้งคนเราจะเก่งแค่ไหนอะ มันก็มีวันที่ ล้มกับชีวิตได้เหมือนกันเนาะ และยิ่งเขาเป็นคนที่เก่งมากๆ แล้ววันที่เขาล้มมันก็ดูเละเทะมากๆ แน่นอนว่าเขาจะไม่ได้อยู่ในจุดที่จะอธิบายหรือบอกให้คุณชัดเจนว่าเออมันแย่แค่ไหนกับชีวิต แต่สิ่งที่เขาอยากจะให้เห็นมันอาจจะเป็นวันที่เขาอะ ดูดีขึ้นแล้ว สว่างสดใสไม่ใช่พระจันทร์ที่คลุมเครืออีกต่อไปแล้ว เพราะงั้นเขามีความ มีความหนักแน่นในการที่เขาอยากจะเติบโต เพื่อที่จะเอาชนะทุกปัญหาทุกอุปสรรคนะคะ เพื่อที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ในจุดที่มันน่าจะดีได้มากกว่านี้ แต่ในวันนี้เขารู้ว่าจุดติดของเขาอะมันมีเยอะเกินกว่าที่จะทำให้ทุกอย่างมันดีพอ ดังนั้นก็เลยเหมือนรอก่อนนะ สักวันคงได้รักกัน อารมณ์นี้เลยอะค่ะ และบางคนที่รู้สึกว่าเขาหายไปไหนนะ หรือทำไมเขาพูดจาแบบยึกยึกยักยักจังนะ เหมือนให้ความหวังแต่ก็เหมือนไม่รู้ว่าเวลาที่แท้จริงมันคือเมื่อไหร่ อารมณ์เขาก็คือจุดนี้แหละค่ะ ปัญหาในชีวิตที่ยังไม่ได้แก้ไขนะคะ แล้วก็ความ ความหนักแน่นในจิตใจที่ไม่สามารถจะชัดเจนเป็นคำพูดได้ณปัจจุบัน มันจึงมีหลายๆอย่างที่เขาเลือกจะ รอไปก่อนเพื่อแก้ไขปัญหาก่อนดีกว่า ดังนั้นก็อาจจะไขกระจ่างแล้วนะคะ สำหรับความคลุมเครือความมามาหายหายหรือว่าคำพูดที่ดูแปลกๆของเขาหรือบางคนที่เหมือนเงียบไปทำไมนะ ก็มาจากจุดนี้แหละค่ะ แล้วใครที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ดูไม่แน่ชัดนะคะ ลองเช็คดูดีๆก่อนนะ ว่าเขาตัดขาดกับคนเก่าจริงจังหรือยัง อย่าเป็นเรื่องเป็นราวไหม หรือเขายังติดปัญหาการเงินร่วมกันที่ไม่สามารถละวางความสัมพันธ์ได้จริงๆ และมันมีความสุ่มเสี่ยงมากจริงๆค่ะว่ามันไม่รู้เมื่อไหร่ที่เขาจะ transform ตัวเองไปสู่ตัวตนที่เขาพร้อมสำหรับความสัมพันธ์กับคุณ ดังนั้นให้เวลากับการ อยู่ในเส้นทางของตัวเองนะคะ กลับมาดูแลใจตัวเองละ เอาไว้เขาพร้อมเมื่อไหร่ค่อยคุยนะคะ ช่วงนี้ก็ดูแลตัวเองไปก่อนแล้วก็พัฒนาตัวเองให้มีความสุข โดยที่ไม่คาดหวังกับคนคนนี้มากนักค่ะ เพราะว่าถึงแม้เขาจะมีความหนักแน่นในจิตใจ แต่ปัญหารอบด้านเนี่ยมันเหมือน เขายังมีความมีอีโก้และความกลัว ในสิ่งต่างๆเกินกว่าที่จะเลือกความสัมพันธ์อยู่นะคะเพราะงั้น เราก็ภาวนาว่าเขาจะสามารถเอาชนะปัญหาทุกอย่างได้ในเร็ววันแล้วจะได้มีความสัมพันธ์กันเนาะแต่ถ้าหากมันยังไม่ใช่เวลาที่มันเร็วนักอะค่ะให้คุณให้เวลากับตัวเองในชีวิตดีกว่า เพราะว่าเขาอาจจะไม่ได้กลับมาหรือไม่ได้พูดกับคุณบ่อยนักหรือไม่ได้พูดความจริงเลยด้วยซ้ำเพราะความกลัว และสิ่งที่เขาคิดว่าเขารอได้เนี่ยแหละไอ้ความรอได้เนี่ยแหละมันจะมีอะไรสักอย่างที่เหมือนแบบ รอไปสักพักมันจะมีอะไรเปลี่ยนไปไหมนะในความคิดนะคะเพราะงั้นกลับมาอยู่กับตัวเองค่ะ หนักแน่นมั่นคงในตัวเองนะคะแล้วเมื่อไหร่ที่เขาพร้อมเนี่ยคุณก็จะเห็นเขากลับมาเองแหละแต่ถ้าในวันนั้นนะคะมันเจอใครใหม่ๆหรือว่าอาจจะเป็นคุณที่เจอคนใหม่ๆแล้วคุณรู้สึกว่าโอกาสในชีวิตมันเป็นสิ่งที่คุณต้องไปต่อขอให้เปิดรับและเรียนรู้ชีวิตต่อไปเรื่อยๆนะคะอย่าหยุดชะงักที่อะไรที่ คุณไม่รู้จริงๆว่าเขาจะเปลี่ยนไปเมื่อไหร่ เพราะแม้แต่ตัวเราเองอะค่ะก็มีการเปลี่ยนแปลงเหมือนกันเนาะอยู่กับปัจจุบันเสมอค่ะแล้วชีวิตมันจะไม่มีความกังวลใจหรือความเครียดว่า เขาจะเอายังไงนะคุณต้องถามตัวเองเลยคุณจะเอายังไงนะกับความสัมพันธ์นี้เพราะความชัดเจนของเขาคือเขารอได้นะคะรอที่จะแก้ปัญหาชีวิตรอที่จะพร้อมสำหรับการกลับมาในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าแต่คุณจะรอไหมมันเป็นเรื่องที่คุณต้องเคลียร์กับตัวเองค่ะขอให้คุณโชคดีในความสัมพันธ์นะคะสำหรับใครที่รู้ตัวเป็น Light Worker Twin Flame สามารถสมัครสมาชิกในระบบ วี ไอ พี ของ Channel นะคะในนั้นจะมีพอดแคสต์ที่ช่วยให้คุณเข้าใจเส้นทางนี้ได้อย่างกระจ่างชัดมากขึ้น และช่วงนี้ก็ยังไม่รับการดูดวงและการโค้ชนะคะเพราะงั้นขอให้ทุกคนก้าวเดินในเส้นทางของตัวเองด้วยความหนักแน่นนะคะ จะคอยเป็นกำลังใจให้ทุกคนตรงนี้เสมอนะคะขอบคุณสำหรับทุกการติดตามทุกกำลังใจทุกปุ่ม Super Thanks ด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ